ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ບ່າວສອນຢູ່ທີ່ເມືອງໜອງບົກ ແຂວງຄຳມ່ວນ ມື້ນີ້ບ່າວສອນຊິພາພີ່ນ້ອງມາເລາະມາທ່ຽວຕະຫຼາດເຊົ້າເມືອງໜອງບົກ ມາຫາເລາະຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນແນວແຊບທີ່ຕະຫຼາດເຊົ້າເມືອງໜອງບົກ ຕອນເຊົ້າມື້ນີ້ກໍອາກາດໜາວພີ່ນ້ອງ ເລີ່ມໜາວແລ້ວຕອນນີ້ ໜັງເຄັມໜັງຄວາຍພີ່ນ້ອງ ໜັງເຄັມປາສົ້ມ
มามายืมก็ได้ใบซาใบนึงลืมเลยเด้อบัดเลยเด้อเป็นกับลายเลย
เออเห็ดหลายขนาดเนาะเห็ด
เฮ็ดบ่เอาบ่
ปลาทู
เฮ็ดบ่เอาบ่
ปลาทูอาหารทะเล
เฮ็ดงามงามบ่
มีปิ้งไก่
ตำลีมือละเก็บ
ปิ้งไก่เมืองหนองบกซอกเท่าไหร่
สามพันห้า
สามอันห้าพัน
เจ็ดอันสิบ
เอาสามอันเลยซื้อวุ้นก่อนสามอันห้าพันกีบ
มันนะใส่น้ำเตย
มะพร้าวอ่ะใบเตย
ใส่กะทิมัน
อ๋อ
สิบพันนั่นเป็นเจ็ดอันเอา
เอาห้าพันเลยเอาห้าพัน
ห้า
ยังกินบ่หมด
กินหมด
ห้าพัน
ปิ้งอะไรตัว สิบห้าสองอันสิบห้า
ปิ้งห้าพันบอกปิ้งไก่ฮะ
สองปิ้งสิบห้าปิ้งละแปด
อ๋อโดยปิ้งไก่ปิ้งละแปดพันกีบสามปิ้งสิบห้าเนาะ
เอาละแม่เอาตัวละ
อันนี้ข้าวจี่ใส่นมโซนนี้ขายพืชผักเนาะพืชผักผักกาดผักหอมมักถั่วหลายขนาดของอยู่ของกินอันนี้ขายข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นพี่น้องอันนี้หอยจูบพี่น้องหอยจูบ
กล้ามเด้อกล้ามเด้อ
แม่
โอ้ปลาพี่น้องปลาปลาน้ำของสดๆใหม่ๆปลามักแตงดอกแคเนาะดอกแคอ่อนอันนี้เราไม่ต้มบรรยากาศยามเช้าตลาดเช้าเมืองหนองบกเนาะคนหลายขนาดนี้ของอยู่ของกินกันหลายนะอันนี้มักถั่วดินเนาะถั่วดินกล้วยหอมพี่น้องปลาขาวปลาน้ำคลองบ่ปลากดอืมโอ้ข้าวจี้ข้าวจี้อันเท่าไหร่แม่
สองพัน
อันหนึ่งสองพันกีบเนาะโอ้ซิมหนึ่งอันหนึ่งเป็นตาแซ่บเลยข้าวจี้ใส่ไข่เนาะ
โดย
ว้าข้าวจี้เมืองหนองบกนะอันก้อนหนึ่งสองพันกีบเป็นตาแซ่บขนาด
อาตูนโฮนแล้ว
เออเอาโทนฮ้อนมันจึงคัก <laughs> เดี๋ยวบ้านก่อนเลยเอาเงินก่อน <laughs> เอาอ่ะกินอุ่นท้องยามเช้ามีห่อส้มน้ำบ่เนี่ย
นี่นี่
โอ้มีห่อส้มน้ำเนาะ
ห่อส้มเลยอันนี้ฮะมัน
ส้มหมูบ่
ควายโอ้หมูโอ้อัน <laughs> ขอโทษปลา
โอ้ ส้มหมู เลยส้มปลาเนาะได้ก่อนบรรยากาศตลาดเช้าเมืองหนองบกนะมาหาเลาะแนวซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้องมีปิ้งตับ
ตับลาบเป็ดเด้อ
โอ้ลาบเป็ดโอ้ขอเบิ่งได้ไหมเด้อนี่ลาบเป็ด
ถุงละห้าพันกีบลาบเป็ดนี่ฮะ
ตรงห้าพันกีบเนาะ
นั่นแหละ
ขอเบิ่งได้ไหมเด้อ
กินได้กระทงละกองละห้าพัน
อืม ลาบเป็ดตรงละห้าพันกีบที่นายกองละห้าพันกีบ
กองละห้าพันจับสองพันตับจับ
อันนี้ถั่วงอกนะ ถั่วงอก
ลาบปลาลาบปลา
อ๋อถั่วลาบปลา
ปลานะฮะพวกลาบปลาใหญ่นี่
ก็ขายเป็นโคกเลยนี่
เออ เออ
ขายเป็นโคกเลยลาบปลานี่อ๋อขอเบิ่งเด้อ
เออเออเออ
ลาบปลาพี่น้องเลย
เออลาบปลา
ลาบปลาตองบ่
ลาบปลาตอง
อ๋อถั่วลาบปลาตองสามโคก
ตองบ้านเฮา อ่า
ขายสิหมดแล้วโคกหนึ่งยังอีกสองโคก ลาบปลาตองเมืองหนองบกมัน
อืม
เพิ่นขายเป็นโคกเลย
บ่แซ่บบ่โหย บ่บ่เคยแซ่บ
แซ่บแซ่บ ปลาตองบ้านเฮาปลาตองบ้านเฮา
เท่าไหร่เนี่ย
ขายขายถุงห้าพันกีบเนาะ
ห้าพันห้าพัน อ่า
ถุงหนึ่งห้าพันกีบ ลาบปลาตองแซ่บๆ อ๋อ ขายเป็นโคกเลยโคกบางใหญ่ ใจกายไปไกลมากก็มาซื้อน้ำเพิ่นได้เด้อเนาะลาบปลาตองตลาดเช้าเมืองหนองบกนะ ขายคู่มื้อบ่
แล้วแต่ได้ปลาจังได้ขาย
โอ้ได้ปลาจึงมาขายเนาะ
หาปลาธรรมชาติได้จังขายมีคนมาขายให้
โดย ผู้ใดมาลองมาเที่ยวตลาดเช้าเมืองหนองบกนะถ้าเห็นเพิ่นขายลาบปลาตองก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะถุงหนึ่งห้าพันกีบบ่แพง ลาบปลาตองแซ่บ
แซ่บส่งคืนรถ
<laughs> บ่แซ่บส่งคืนเนาะแม่ค้าเพิ่นว่า ขายจีกล้วยนะจีขายจีกล้วยจิ้งหรีด ขายหมักฟักหัวเผือกเนาะหมักแตงเนาะ บ่มีมันบ่สาว มันหยังมันด่างบ่มันหยัง อ่ามันแก้วอะไรมีบ่ บ่มีเนาะ ว่ายามนี้คือว่าสิมีนะบ่มีเนาะ
เมื่อวานนี่เรามาขาย
ลอยๆๆบ่เป็นหยัง เป็นร้านขายหมากไม้เนาะหมากแอปเปิ้ล หมากม่วง ข้าวจี่ปาเต้ ข้าวจี่ใส่นมฮะ บรรยากาศตลาดเช้าเมืองหนองบก ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงสามสิบนาทีพี่น้อง เข้าไปเบิ่งโซนด้านในนะไปหาซื้อมันเนาะมันด่างก่อนพี่น้อง โซนด้านในขายพืชผักเนาะขายซี้นหมูซี้นวัวซี้นควาย ขายของกินสุกขายอาหารทะเลเนาะ วันนี้พี่น้องชาวเมืองหนองบกเนาะมาซื้อของอยู่ของกินลงไฮ่ลงนาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวนาปีพี่น้องเลยของกินสุกมีข้าวผัดมีส้มผักนะปิ้งเป็ดปิ้งไก่เนาะของกินสุกมีข้าวผัดมีปิ้งซีนแห้งปิ้งตับปิ้งไก่
คือป่ามันลาวเฮา
ของกินสุกของกินสำเร็จรูปนะ
อ่ะอย่างลูกตัวนี้สองพันตัวนี้ห้าพันสามห้า
อันนี้เป็นร้านขายหมากไม้ขายหมากแอปเปิ้ลหมากองุ่นหมากเกี้ยงหมากมังกร
เอาตัวนี้ไปละ
ซีนเนาะซีนหมูเวลาที่เหมาะสมในการมาเลาะมาซื้อเครื่องที่ตลาดเช้าหนองบกครับ บ่าวสอนแนะนำพี่น้องมาในระยะเวลาประมาณหกโมงเช้าเนาะหกโมงหาเจ็ดโมงเช้าเนาะเครื่องอยู่เครื่องกินจะหลายพี่น้องหอมขายปลาดุก
เออ
ปลาดุกปลาดุกนาเหรอ
เออปลาดุกนะ
นาตัวน้อยใช่ป่ะตัวใหญ่บ่มีบ่
มีหมดใหญ่สามนี้นะ
โดยโดยโดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะอันนี้คือภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเช้าเมืองหนองบกเนาะวันนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวพามาชมเนาะมาเบิ่งของอยู่ของกินเนาะมาหาแนวอยู่แนวกินแนวแซ่บพี่น้องวันนี้บ่าวสอนมาที่เมืองหนองบกมา คนเข้ามาปั่นข้าวอยู่ที่บ้านพ่อเฒ่าเนาะ สำหรับคลิปนี้มาเท่านี้เนาะบ่าวสอนขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะขอบขอขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมเบิ่งคลิปของ บ่าวสอนมาตลอดเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้บ่าวสอนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแรงโชคหมานเงินคำร่ำรวยสบายดี